อัลฮัมดุลิลลาห์มากๆค่ะที่อัลเลาะห์ทรงเลือกเราให้ได้รับโอกาสนี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก เพราะว่าตอนนั้นการที่เราจะได้รับการศึกษาที่สูงขึ้น ก็คือทางบ้านไม่ได้มีรายได้มากพอที่จะส่งเราถึง 4 ปี ทางเลือกนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีมากๆค่ะ ที่จะทำให้เราได้รับโอกาสแล้วก็เรียนจบมาแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ ก็ถ้าย้อนไปเมื่อตอนจบม.6 อะค่ะ ตอนนั้นได้ไปทำค่ายแถวแถวทุ่งคุค่ะ ก็จะมีพี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิอะค่ะ ได้ไปจัดค่ายด้วย ตอนนั้นทางพี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่อะค่ะ เขาได้แนะนำว่าที่ศูนย์กลางอะได้มีทุนปริญญาตรีก็คือมีแจก ซึ่งเป็นทุนที่จ่ายค่าเทอม แล้วก็มีเบี้ยเลี้ยงให้ครบเลยตั้งแต่เริ่มศึกษาจนถึงจบปี 4 ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจมายื่นเอกสารเพื่อที่จะขอทุนการศึกษา หลังจากที่ได้สัมภาษณ์ก็ได้มีการประกาศก็คือมีชื่อเราเป็นหนึ่งในนั้น ก็รู้สึกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์มากๆค่ะที่อัลเลาะห์ทรงเลือกเราให้ได้รับโอกาสนี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก เพราะว่าตอนนั้นการที่เราจะได้รับการศึกษาที่สูงขึ้น ก็คือทางบ้านไม่ได้มีรายได้มากพอที่จะส่งเราถึง 4 ปี ทางเลือกนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีมากๆค่ะ ที่จะทำให้เราได้รับโอกาสแล้วก็เรียนจบมาแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีค่ะค่ะ แล้วก็ในระหว่างที่เป็นเด็กทุนนะคะ สิ่งที่ได้รับก็จะมีทั้งที่เป็นค่าเทอม แล้วก็เบี้ยเลี้ยงที่ทางมูลนิธิได้จ่ายให้เราทุกเดือน แล้วก็ทุกเทอมการศึกษาอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็จะมีสิ่งที่ได้จากมูลนิธิก็ได้โอกาสทำงานร่วมกับพี่ๆทีมงาน พี่ๆเจ้าหน้าที่ แล้วก็การจัดงานต่างๆ ว่าจะเป็นงานเลี้ยงทูตงานเลี้ยงละศีลอดแบบนี้ค่ะแล้วก็การจัดค่ายต่างๆ ซึ่งเป็นการจัดค่ายให้กับน้องๆม.4 หรือแนะแนวการศึกษาให้กับน้องๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ทำให้เราได้มีประสิทธิภาพการทำงาน ทำให้เราเก่งเพิ่มมากขึ้นจากตรงนี้ค่ะ ได้รับมิตรภาพที่ดีๆ connection เพิ่มมากขึ้นค่ะ ปัจจุบันก็ตอนนี้ทำงานทางด้าน IT อยู่ค่ะ ตำแหน่ง System Analysis ค่ะ ก็จะเกี่ยวกับการออกแบบดีไซน์เว็บไซต์ค่ะ แล้วก็การออกแบบระบบ พอที่จะสามารถมีเงินสามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ หลังจากจบแล้วได้มีโอกาสมาช่วยงาน การจัดงานของมูลนิธิหรือว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาน้องๆ เด็กทุนในรุ่นปัจจุบันนะคะ น้องๆก็จะมาปรึกษาทางด้านของการจัดค่าย การทำเอกสารตัวโปรเจกต์ค่ายค่ะ อันนี้ก็จะช่วยในด้านของการลงแรง แต่ส่วนในเรื่องของช่วยการบริจาคก็คิดว่าต่อไปจะได้มีโอกาสช่วยเหลือทางด้านของการบริจาคเหมือนที่ท่านบริจาคให้กับเรา หลังจากที่ได้จบมานะคะ เราก็ได้ ทำงานมาตลอดค่ะ 3 ปี ตรงนี้ก็คือได้มีการเก็บหอมรอมริบนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสไปทำอุมเราะห์จากเมื่อก่อนคือเราก็ไม่ได้คิดเลยว่าเราจะมีโอกาสไปได้ด้วยตนเอง ตรงนี้ค่ะก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์มากเลยที่อัลเลาะห์ให้เราได้มีโอกาสได้ไปค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้น้องๆนะคะ ที่มีความไม่สบายใจในด้านของค่าศึกษาเล่าเรียนนะคะ ตรงนี้ก็ขอให้น้องๆได้เข้ามาที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย เพื่อที่จะมายื่นทำการขอทุนการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถที่จะช่วยให้น้องๆได้มีโอกาสที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีความสบายใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ และขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่ได้บริจาคซะกาตกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะทำให้เยาวชนอย่างพวกเรานั้นได้มีโอกาสที่ดี แล้วก็ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และหวังว่าพวกเราจะได้มีโอกาสพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเด็กๆหลายๆคนอีกต่อไปค่ะ
ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ เด็กเราเกือบ100%ที่ได้รับทุนจากมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางแล้วเนี่ย คนเหล่านี้สามารถที่จะจบและนำพาเอาความรู้ความสามารถของเขาสู่สังคม และยกฐานะของบ้านเขาให้พ้นจากผู้รับซะกาตมาเป็นผู้จ่ายซะกาตให้ได้ อันนี้ก็คือจุด คาดหวังของเรา ในส่วนเหล่านี้เป็นโครงการที่ดี แล้วเราก็จะพยายามพัฒนาเด็กเหล่านี้ให้เป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรม มีหลักการของศาสนา ปฏิบัติศาสนกิจอย่างเคร่งครัด และนำพาตัวเขาเองเนี่ยสู่สังคมที่กว้างขึ้น และเชิญชวนให้คน เข้ามารับซะกาตของมูลนิธิของเรามากยิ่งขึ้น ผมก็ยังขอความกรุณาท่านพี่น้องนะ ในโอกาสแห่งเดือนรอมฎอนนี้ เงินทองของท่านครบนิสอบแล้ว ก็อย่าลืมส่วนหนึ่ง นะมาร่วมกันพัฒนาเยาวชนของเราให้กับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยให้เราได้ดำเนินกิจกรรมในการสร้างสรรค์เยาวชนมุสลิมเข้าสู่สังคมที่มีคุณภาพนะแล้วก็ช่วยเหลือสังคมมุสลิมเราได้ แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวเขายกระดับฐานะครอบครัวจากผู้ที่ขอรับซะกาตมาเป็นผู้ที่มอบซะกาตได้สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมยืนยันว่าซะกาตของท่านจะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราบริจาคทุกประการครับ